สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยว จะพาทุกท่านมาตามงานทุเรียนนะครับ เสียบไว้ ต้นใหญ่ลงคลิปไปครั้งที่แล้วหนึ่งรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เป็นทุเรียนที่อยู่บนดอยนะครับ เดี๋ยวเราจะ พาทุกท่านไปดูนะครับ อาทิตย์ก่อนมาดูเหมือนจะเปิดได้แล้วนะครับ ต้นที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ นี่นะครับ ยอดเดินสวยเลยนะครับ เห็นกันไหมครับเนี่ย ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มีดกรีด เปิดยอดออกมานะครับ เดี๋ยวเขาจะแทงยอดออกมาตามรอยที่เรากรีดนี้นะครับ มือใหม่ที่เข้ามาดูกันนะครับ เวลาเราเสียบยอดติดแล้ว เราอย่าเปิดผ้าเทปออกทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับให้ทำตามวิธีนี้นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราเปิดออกทั้งหมดมันจะทำให้ยอดน็อกอากาศแล้วก็ยอดก็จะเหี่ยวแห้งตายนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นใหญ่เหมือนกันนะครับ อาทิตย์ที่แล้ว ตอนที่ดูก็ติดแล้วนะครับ แต่ยังเปิดออกไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะไปดูกัน ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ต้นนี้เสียบไว้สองยอดนะครับ ยอดด้านซ้ายมือก็ยังเขียวนะครับยังเขียวอยู่ แต่ว่าตาเม็ดข้าวสารเขายัง ไม่ขยายนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับตาเม็ดข้าวสารนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรอให้เม็ดข้าวสารเขาบวมขยายใหญ่ขึ้นมากกว่านี้หน่อยเดี๋ยวเราค่อยเปิดเหมือนต้นแรกนะครับ ใช้วิธีกรีดเปิดยอดนะครับ ส่วนยอดนี้นะครับยอดนี้นี่ ไม่รอดนะครับ ยอดนี้ดำแล้วนะครับ สรุปก็คือติดทั้งสองต้นนะครับแต่ว่า ต้นนี้ เรายังไม่เปิดนะครับ รอให้ยอดเขา บวมใหญ่ขึ้นก่อนนะครับ อันนี้ ยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาใบออก เป็นบางส่วนนะครับ เพื่อกระตุ้นยอดนี้ให้โตไวขึ้นนะครับ ถ้าเราไว้ใบมากเกินไปอาหารและน้ำเลี้ยงก็จะถูกส่งมาข้างบนหมดนะครับ เดี๋ยวเราเอาออกเป็นบางส่วนนะครับ นี่นะครับ เหลือไว้แค่นี้พอนะครับ รอยอดนี้ อ่าทั้งยอดแล้วก็เม็ดข้าวสารให้บวมขยายใหญ่ขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันทีหลังนะครับ โอเคนะครับ